ครับสวัสดีครับผมน้าน็อต chanel ครับผมก็ วันนี้มาลอยข่ายแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม นี่ครับ ไม่ต้องฟังเสียงครับ ลอยอย่างเดียวครับทั้งวันครับ คนอื่นไม่ลอยผมลอยครับ สามรอบตัว สวาย สามรอบได้ตัวหนึ่ง ปล่อยแล้วเก็บ ฮะ เมื่อเช้าพอมีตัวชน ครับก็ เริ่มว่างงานก็ลงมาแล้วครับ ครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะมีตัวหรือเปล่าครับ นี่อารมณ์แรงมากครับ ลมแรง มีตัวครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ น่าจะเป็นสวายครับ ชั่วโมงนี้ เป็นสวายครับไซส์4 โล 5 โลครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ครับชนตรงนี้ ไม่อยู่ครับมาลุ้นครับว่าปลาอะไรครับ สวายใหญ่ครับ ไซส์ขายยากครับไซส์นี้ นี่ครับ ของใหญ่ครับเจ้าพระยาครับ ไซส์นี้ก็จะขายยากหน่อยครับ ภาคเล็กครับ ครับก็เดี๋ยวไปปลดปลาครับแล้วร้อยขายต่อครับ ครับก็มาดูครับอยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ เพิ่งชนนะครับ ชนตอนเก็บนะครับก็เลย แรงเยอะหน่อยครับ ปลาอะไร โอ้โห นึกว่าจะหลุดครับ สวายครับนี่ครับ ก็เพิ่งชนตอนเก็บนะครับ ถ้าจะรอดครับเลยขวาขอสับ ติดหัว ก็ชน16 เซนนะครับ ครับก็เดี๋ยวปลาไปขังแล้วก็ร้อยต่อครับ ครับสวัสดีครับผมน้าน็อต chanel ครับผมก็ วันนี้มาลอยข่ายแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม นี่ครับ ไม่ต้องฟังเสียงครับ ร้อยอย่างเดียวครับทั้งวันครับ คนอื่นไม่ร้อยผมร้อยครับ3 รอบตัว สวาย3 รอบได้ตัวหนึ่ง ปล่อยแล้วเก็บ ฮะ เมื่อเช้าพอมีตัวชน ครับก็ เริ่มว่างงานก็ลงมาแล้วครับ ครับก็มาเก็บข่ายครับ16 เซนครับชนอยู่2ตัวครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีครับ ก็ตอนนี้ ทั้งสนามลอยอยู่คนเดียวครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยมีตัวครับ เนี่ยแต่ชน2ตัวเลยครับ 2-3 ตัวครับชน ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าครับ โอ้โหหลุดไปแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวตัวนู้นครับ ตัวนี้น่าจะหลุดไปแล้วครับเนี่ยครับ กระแทกทีเดียวเลยครับ บอกแล้วครับชนก็ต้องลุ้นอีกว่าอยู่หรือเปล่าครับ สาวมาจะถึงอยู่แล้วครับ ก็ตรงนี้ก็14 เซนนะครับ ผืนนี้เป็น2ผืนต่อนะครับขายปากนะครับ14 ต่อ 16ครับ ไม่ อีกตัวน่าจะอยู่ครับเมื่อกี้หลุดไปแล้ว1ตัวครับ อยู่ครับต้องมาลุ้นว่าเป็นปลาอะไรครับ ปลาสวายนะครับ นี่ครับ ใช้ ประมาณ 4-5 โลครับ ชน2ตัว3ตัวนะครับ หลุดไปตัวแล้ว ก็ ลากผักตบชีวาก็มีเรื่อยๆครับ แต่มีไม่เยอะแล้วครับ ไม่เหมือน 2-3 วันก่อนครับเยอะ ดูแล้วถ้าจะได้ตัวเดียวครับรอบนี้ ถ้าเทโพไม่เจอนะครับเป็นสวายนะครับ เมื่อ2 วันนี้เทโพล่องมาครับเยอะ วันนี้ยังไม่เจอนะครับ นี่เจอแต่สวาย ครับเราไปปลดปลาแล้วร้อยต่อครับ ครับก็ ปลดปลาครับ ชนสองได้มันหนึ่ง ก็หักเงี้ยงครับ เงี้ยงไม่คมนะครับแต่ว่าเวลา เอาปลาขึ้นนะครับ เอาออกจากกระชังเขาออกยากครับ ก็หักซะเลย ก็ใสสวยครับ ชนข้าวล่างนะครับเนี่ยครับติดตะกั่วครับเขาเรียกข้าวล่างครับ ถ้าข้าวบนก็ตรงที่ติดทุ่นครับ เชือกที่ติดทุ่นเรียกข้าวบน เนี่ยมันจะแกะยากเพราะ สอดเข้าไปงี้แล้ว ยัก ลูดเลยครับ ไม่รู้ลูดได้หรือเปล่า ยักษ์เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ลูดเลยครับ นี่ครับ ตัวยาวเฟ้ยครับ ก็ปลาหน้านี้ก็หมดไข่แล้วนะครับไม่ไข่แล้ว เนี่ยวันนี้ก็4 แต้มครับ ครับผม ก็ EP นี้ก็ต้องลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมแล้วจะไปหาปลา ที่ไหนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหากินในหัวชากับน้าน็อต channel ครับผมสวัสดีครับ